บ่ได้ไปอันทั้งก่อนล่ำปันใดไปสวดมนต์สองปีละพี่น้อง โอ้ยละน้อ ละมาบัดนี้จากสิได้กล่าวเรื่องพญาเผือกไพศาล ตามตำนานเว้นกรรมบอนกระทำเอาไว้ ยังได้มีคณะไทยน้ำพระอินทร์ผู้ตกแต่ง ลงมาใส่สาดแกงเป็นสร้างว่าอยู่ไพ ภาษา เล่าวบ้านสันเอิ่นสร้างเด้อ มวยช่างไหน ภาษาเล่าวเนาะ อืม อันหมอลำลืมโอเอาไหม บ่ได้เด้หมอลำโบโอมันเป็นหมอลำได้ ผู้ใดเนาะสิมาต่อยอดบุญน้ำหมอลำเนาะวันนี้เนาะ ผู้ใดต่อบุญมืออื่นให้เป็นเศรษฐีเด้อมือฮื้อเด้อ <laughs> สาธุ โอ้ยมันจะว่าเจ็บหูบอกเวียนไหนฟังเสียงเจ้าของพี่น้อง โอ้ยละน้อง โอ้ องค์เอ๋ยองค์สัพพัญญูเจ้า ตอนพระองค์เป็นสร้าง ตายอนนางเมียหน่อยอยู่น้ำดอนดินดันดัน นายพรานจับจองนาวพญาสางเออ แม่ละเท้าตายพญาสาง แม่ละเท้าตายกำแม่นมีเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยละนา เอาละมาสิได้กล่าวเรื่องพญาเพื่อไพศาล ตำนานของเวรกรรมบอนกระทำเอาไว้ ยังได้มีคณะไทยน้ำพระอินทร์ผู้ตกแต่ง ลงมาใส่ศาสตร์แก่งเป็นสร้างว่าอยู่ไพ พระอินทา ธิราชไทยพญาเอกผู้เบิดบุญ เทวบุตรเทวดาผู้เบิดต่อบุญแล้ว ลงมาลอกกาแก้วเป็นพญาสร้างป่า มีปัญญาอยู่สอนพนางสร้างสีพระนาง บริวารหมู่สร้างประมาณหมื่นปลายไป พญ สารเป็นนายหมู่ฝูงคงสร้าง กับพนางเมียแก้วภรรยา ทั้งสี่ อยู่สุขีในป่าไม้ไผ่กวางควงพานม หากินหญ้าอยู่ดำดำในหอมจอมผา อยู่ทางเที่ยราคาสุขถูกบ่วนเวียนไก่ ตามภาษาหมูสั่ง อยู่ดงย่างคันเต็มโม หากินไปแตกอู้อู้ฝูงสร้างนั้นมื่นกือ ข้าวหนึ่งหอดมือเว้นมาหอดไพศาล เดินพาลานหิวหอยจอยซ้อคันโตลา นั่นคือโตนางลา สาวพะนางเป็นน้อยหมู่ เว้นเอียงกะบ่หูคือไข่บ่ใส่กัน เลยเราออกปากตานหวานพี่ผู้เป็นผัว ให้พี่หา แนวกินป้อนให้เมียเด้ออาย ผัวกะลีละยายหักเอาไป ใบไม้อ่อน อ่อนซ้อนเขียวปงล้วนย่อให้แก่พานาง เมียผู้น้อยโนสร้างกะนาวกองมือหับ จับเอาน้ำพัวเพงปอนมาขี่คอย มีแต่ห้างมดแดงจอยอันสาขา ผัวปอน หางมดแดงแตกย้อนพังอืดยองพานาง มดแดงกัดแม่สร้างจนทั่วตัวหมด น้ำตาหยดลงปางหอดดินนอดังปาง นางว่าสามีสั่งพญาสารลบเก่งกัน นอเอามดแดงยองขันให้นางนั่นแม่นเล่าตาย นางกะข่มเขียดให้ ลบแดดมาตายเสีย นางผู้เป็นเมียปลายลดเท้าตายไว้สิ้น จากเว้นอย่างนัว เว้นอย่างนัวบ่ฮู้หอมมีแต่วอนวอนให้น้ำนองนั่นผู้ตาย มรณะจากอายบ่มีปากว่าจานำจากเวรกรรมอย่างน้อ เพื่อสารพญาสาง ลาพากันฟังเมียเก่ อยู่ในแดนจะดงป่า ฝากแผ่นดินน้อแผ่นฟ้า เอ้ยไปกินยา อยู่สวรรค์ ไปกินยา อยู่สวรรค์ เนินนางนา ย โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนา แล้วบัดนี้พ่อนางสร้างเพิ่นตายแล้ว เรื่องนี้ให้สอนให้วูฮูว่า บุญมีจริงบาปมีจริง เวรกรรมก็มีจริง แล้วก็ ไปเกิดเป็นลูกพญาเมืองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าคนเฮาเกิดมาหลายภพหลายชาติสิ่งที่ติดเฮาไปก็คือบุญกับบาป ทำบุญนี่เป็นการสะสมแต้มบุญใส่กระเป๋าข้างทงไว้ชาติใหม่ บัดนี้มาฟังตอนที่ที่สองนางสร้างเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นลูกของพญาเมือง เวรของพญาสร้างสร้างสารพี่น้องฟังต่อ แล้วพ่อนางตายจากชาติสร้างนางไปเกิดเป็นคน เป็นลูกของพญาเมืองกระเดืองดินดังกอง เสือสุภตานางนองพนางเพงคนสา ทั้งสิบหกสันฟ้าทั้งสิบห้าเจ้าแผ่นดิน คิดเห็นเด้ คิดเห็นข้าวดันนิน หมดแดงยวงอยู่ในผาง สุภตาน้ำตาไหล บาดทางหวนกันพอ แต่การตายเข้านั้นมันอกตุ่มคมคืนเครียดว่าผัวกันแก่งเจ้านางน้องนั่นแน่นอน เว้นจากกับเกิดย้อนมาหอดบางหลัง เมื่อหนึ่งนอนได้หวังก็ลองฝันไปพอ ฝันว่าในนอนเตียงงาสาง สังมาเย็นเจ้าสวยสวย พอแต่พ่อแม่หูก็เลยเฝ้าดอกสังการ ให้นายพานออกจากบ้านเข้าไปป่าไว้ลืมเข้าไปทึมไว้นะ เที่ยวหาน้อยยิงสาง พวกนายพานก็ดีดาห่างปืนผาหน้าเป็น เล่งใส่ฝูงหมูสร้างอยู่กลางดาวโอ้ ยแม่นด้านไพ่อยู่กลางดาวโอ้ แม่นด้านไพ่โอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยลานา ตอนที่สองเพิ่นเพิ่นเกิดชาติใหม่เป็นลูกของพญาเมืองเนาะค่ะเนาะ เอาบัดนี้ก่อนสิล่ำตอนที่สามตอนที่สี่ บัดนี้แอรี่สิบอกบุญเด้ผู้ใดมาต่อยอดบุญนี่แอรี่ก็สิถวายหลวงพ่อ เพื่อสร้างบุญน้ำกันปีใหม่ เพื่อห้าบาทสิบบาทตามกำลังบุญเด้อพี่น้องเด้อ บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แขกผ่านฟ้าพ่ายพุ่นกะบ่กะเพาะท่าน บัดนี้สิเป็นการล่ำลองอวยพรให้พี่น้องเฮามีความสุข ความเจริญ พยาธิโรคา ก็ให้ห่างไกลทิ่มไปน้ำปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ เอาอย่างดีกว่าพี่น้องบ่ต้องลุกอืม เดี๋ยวสิไปหาเอง ถ้าพี่น้องว่าโอ๊ยมาตั้งปีแน่เด้อบ่อยากลูกอายว่าฉันบ่ต้องอายเด้อสาธุ ละท่านสถานใจกว้างบ่ห่วงเห็นขีตานี มีใจใส่ซื่นมันจะปั่นแบ่งดอกแตงทานนี่เขาเอิ้นว่าคนใจบุญท่านเงินก็ได้เงินท่านทองก็ได้ทองอย่าคิดเสียดายเด้อพี่น้องเด้อจิตใจใสเบิกบานบุญนี่ย่อมเกิดในใจค่ะพี่น้อง สาธุให้มาร้อยบาทรับขึ้นร้อยล้านมีบ้านพร้อมรถยนต์เศร้าบาทกับเศร้าล้านเด้อพี่น้องเด้อ อาสาธุหอดใส่ละก่อนล่ำ ละท่านสถานใจกว้างบ่ห่วงเห็นขีตานีมีใจใส่ซื่นมันจะปั่นแบ่งดอกแตงทาน อานิสงส์หมื่นล้านเป็นแม่บันไดทองเด้อแม่เด้อ สองแสนกับน้ำพา ส่งหาบันไดแก้ว ให้สมแนวสมสันสวรรค์พร้อมให้สมสู่ได้ยายเด้อ สาธุ โอ้ยจะเป็นดีหลายบ้านเฮาบ่ขี้ที่บุญเด้นี่คนเอื่นว่าคนมีบุญ ให้บุญให้บุญคำนามสู้ ฝูงศัตรูหลีกเว้นเป็นให้ภายนี้ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นกระจากเฮ็ดบุญผลเพิ่นก็ให้มาร้อยหนึ่งสาธุ ให้บุญคำนามสู้ ฝูงศัตรูหลีกเว้นเป็นให้เหตุภายนี้ อำนาจเงินส่วนนี้ให้มีฤทธิเดชเดชะ ทานที่เสียทานสละทุนทรัพย์ให้เจ้ามีฤทธิแข็งกล้า แม้นเจ้าไปขายค่า ไปทางเหืออย่าพอแข็ง ลมพัดแห้งเจ้าขาดขึ้นมาต้องเจ้าต้อยต่ำสาธุ แม่ให้มาซาบาทรับขึ้นเศร้าหลานเด้อแม่เด้ออายุมันควรยืนตุ่มลูกตุ่มเต่าไปโดนโดน สาธุ สาธุสาธุ สาธุค่ะเดี๋ยวจังล่ำเทื่อเดียวเนาะ เพราะว่าเงินมันยิ่งใหญ่ ต้องมาหาเงินซะก่อนเนาะแม่เนาะ ปัจจุบัน เออนี่แหละคือโตบุญพี่น้องนี่คือโตบุญเด้อนี่เด้อ ใส่ เพิ่นบอกโอ้ยบ่หอดเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเครียด <laughs> อีแม่ดีใจว่าเห็นนางอัวมา มาเห็นแม่ยา คุณลูกเพิ่นบวชได้แม่บวชบ่สึกเลยบุญบวชเพิ่นหลาย ค่ะ ถือเข้าไม่ใช่เปลี่ยนแล้วบ่สึกเลย <laughs> สาธุ สาธุสาธุ สาธุ มันยืนมันยืนเด้อแม่เด้อสาธุ สาธุสาธุ อ่าผู้ใดสิไปห้องน้ำก็ไปสะก่อนเด้อค่ะหน่อยสาธุจ้าสาธุ สาธุโอ้เก่งมากลูกสาธุค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ขี้ที่บุญ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกผ่านฝ่าไพ่บุญกับพอท่านท่านเข้าเม็ดหักท่านผักเส้นหนึ่งถือว่าได้บุญได้ผลา ท่านไปแล้วอยังคิดเสียดายจิตใจใสเบิกบานบุญนี่เพิ่นว่าบุญหยังบ่ทอบุญคุณคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่ แกหยังก็บ่ทอแกวัดแกว่า ป่าหยังบ่ทอป่าหน้าที่บาทขาดหยังก็บ่ทอขาดศีลธรรมจำหยังบ่ทอจำศีลกินหยังบ่ทอกินข้าวพี่น้องเฮาบ่ขี้ทีบุญโอ้ยสะอ่อนบุญเบิดน้ำสุขุสุคนเอาฝากพระแม่ธรณีไว้สะก่อน พระแม่ธรณีนี่ก็ มาทำบุญคือกัน อาอวยพ่อในพี่น้องสักก่อนเนาะ ญาติหมอแค่นี้จ้ะ <laughs> ก็เลยเลื่อนมาไว้ต้นต้น ละท่านสถานีใจกว้างบ่ห่วงเฮียนขี่ตานี มีใจใส่เสื่นมันจะปั่นแบ่งดอกแต่งทาน อานิสงส์หมื่นล้านเป็นแม่บันไดทองสองแสนกับน้ำผาทรงหาบันไดแก้ว ให้สมแนวสมสันสวรรค์พ มให้สมสู่เด้อแม่เด้อ ให้บุญคำนามสู้ ฝูงสตุยหลีกเว้นเว้นให้ภายหนี อำนาจเงินส่วนนี้ให้มีฤทธิ์เดชเดชะ ทานที่เสียสละทุนทรัพย์ให้เจ้ามีฤทธิ์ที่แข็งกลางแม้นจะไปขายขาไปทางเหืออย่าพ่อแกง โอ้ยเดโน ลมพัดแห้งเจ้าขาดคืนมาต้องเป็นต้อยต่ำและยามทุกนั้นยาสุมีผู้ซ้ำให้คนซอยคอยถนอมเจ้าเด้อ ให้คนหอมคนหักอย่าได้สั่งหลังนา และยามเจ้านอนหลับฝันนั้น ให้นอนหลับฝันดีตลอดหุ่งยุงอย่ากินหินอย่าไก่อย่ามา ไก่ว่ากำมอง อย่าสุมีแนวมาตองแมงปองของมีพิษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชมพูแวดระวังเวียนล้อม อย่ามีเจ็บอย่ามีไข้ เจ็บในใน ปวดน้อยน้อย เจ็บเจ้าเจ้าปวดจ้อยจ้อย เจ็บสันหลังห้าวท้องน้อยให้หายจ้อย แม่ละยาเครื่องให้หายจ้อยแม่ละยาเครื่องโอ้ยแน่นอ โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ยละนา ขออำนาจคุณพระรัตน์กำจัดทุกข์ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขออำนาจคุณพระธรรมกำจัดมารให้ชื่นบานผุดผ่องเป็นยองใหญ่ขออำนาจคุณพระกำจัดโรคให้หายโศกสืบชนจนเติ ไข ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้พี่น้องวันนี้มาสวดมนต์ข้ามปีให้มีความสุขความทุกข์ดับสิ้นไป มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีโชคมีชัยมีลาภทุกคนมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรง ตลอดปี และตลอดไป ความไหนไม่ดีสิ่งไหนไม่ดีขอให้ทิ้งไปกับปีเก่าขอให้ปีใหม่เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนทุกท่านเถิด